แต่ว่าเมืองไทยนี่ดีอย่างหนึ่ง ถ้าร้อนก็ไม่ร้อนมากจนร้อนตายเนี่ย ประเทศอื่นร้อนจนตายเด้ ประเทศบักนี้เช่านี่อันนั้นเขาทนได้แล้วร้อนจนตัวดำปิดปีเลย เขา <laughs> ในบางประเทศกำลังเกิดสงคราม การสู้รบเข่นฆ่ากัน อาหารลำบาก <coughs> ของเมืองลาไทยหนาวดี ร้อนก็หนาวก็ไม่หนาวมากจนถึงขนาดหิมะมันลงเป็นน้ำแข็ง ถ้าหิมะลงมากันตายหมดนะตาพาย <laughs>
มามาเกาะ
ไปดูประเทศอินเดียนี่ร้อนขนาดไหน ทางลาดยางเนี่ยรถวิ่งเนี่ยติดเลย ยางลาดยางจนเปื่อย ของเรานี่ ร้อนจนทางลาดยางเปื่อยยังเจอหรือยังยังไม่เจอเนาะ เปื่อยหมดเปื่อยจนรถวิ่งติดหนึบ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 ไปเลย ร้อนขนาดนั้น อาบน้ำนี่น้ำนี่หากินแทบไม่ได้ ต้อง อึดอยากนะไม่ร้อน แต่ว่าประเทศอินเดียเมื่อก่อนตอนยุคในครั้งพุทธกาล ไม่ค่อยมีนะ เมืองไหนที่มีกุศล มีบุญทานเป็นเป็นของเกื้อหนุนเมืองนั้นจะอุดมสมบูรณ์นะ คนไหนทำบุญให้ทานมาก็เกิดในที่อุดมสมบูรณ์ เกิดในเมืองก็เกิดในเมืองที่อุดมสมบูรณ์ แต่คนไหนทานด้วยให้ นะมีการเบียดเบียนด้วยการฆ่าด้วย ฆ่าสัตว์ทำบุญ ผลทาน มันก็เกื้อหนุนให้เกิดมีอาหารการกินสมบูรณ์แต่ว่าตัวเองจะเกิดมาเป็นคน เกิดในแดนสงครามเกิดแดนที่มีภัยพิบัติ ไปเกิดสามจังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างสิปลูกพืชปลูกผักได้อยู่ แต่หาอยู่หากินยาก อันตราย นะระแวงระวังโจรผู้ร้าย จะเป็นเหตุให้ตายโหง เป็นอย่างนั้น พระนั้นพระเจ้าท่านบอกละบาปบำเพ็ญบุญ นะจะทำบุญให้ทานต้องละบาปซะก่อนมันจึงทำบุญก่อนพวกทำบุญส่วนใหญ่ไม่ละบาป นู่นปรึกษากันเอางัวมาฆ่าสักตัวเอาหมูมาฆ่าสักตัวเอาไก่สักตัว เอาเหล้าสักลัง เอาหมอลำมองใด มาฟ้อน มันเลยปรึกษากันเรื่องบาป แต่เข้าใจว่าเป็นปรึกษาเรื่องบุญนั่น แม่นบ่ยายผ้าตาผ้า
ครับ
<laughs> มีแต่จังซี่ได้ส่วนมาก
ว่าแม่นบุญมันบ่
<laughs> อ่าขนาดงานบวช ใช่ไหม บวชงวดนี้โอ้จัดงานใหญ่นะ มันต้องชวนญาติชวนพี่น้องมากินเหล้าเยอะๆจัดงานโอ้เอาหมอลำคณะนั้นคณะนี้ เอาโคโยตี้คณะนั้นอ่าใช่ไหม เอารถแห่คณะนั้นราคาเท่านี้เท่านี้ต่อวันนะ หลายหมื่นนะรถแห่คันหนึ่งนะใช่ไหม เหล้ามันจะกินกี่ลังอ่ะโอ้มันต้องใช้เหล้าหลายลังได้คนญาติพี่น้องมันเยอะ เบียร์เด้ผู้หญิงผู้หญิงก็มีเขาต้องกินเบียร์ เออวางแผนบุญไหมเนี่ยมันวางแผนบาปแล้วเนี่ย ใช่ไหม เอาเขามากินแล้วกับแก้มล่ะ อุ้ยไปสั่งปลาเอาปลาสดๆย่างเป็นๆเลยดิ้นปั๊บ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 เอือบเกลือใช่ไหม ต้มยำ ใช่ไหม วางแผนบุญไหมเนี่ย วางแผนบาปใช่ไหม นั่นมันเป็นอย่างนั้น แต่ว่าก็โชคดีนะเมืองไทยเราเกิดมีแต่ว่าเรื่องการทำบุญส่วนมากมัน มันยังไม่เข้าใจบุญ ยังไม่ละบาปมาบำเพ็ญบุญ นะมีอยู่ครั้งหนึ่ง พระภิกษุเดินบิณฑบาต นะ <coughs> เห็นชาว ชาวตระกูลพราหมณ์ เขานิยมทำบุญเมื่อทำบุญเขาจะวางแผนอย่างนี้แหละเปิดพวกเรานี่ เขาก็ลากเอาแพะมานะเมืองอินเดียเขานิยมกินแพะดิ นะเขาไม่ยอมกินไม่นิยมกินเนื้อวัวนะ วัวประเทศอินเดียมันเยอะ ข้ามถนนทีหนึ่งเป็นฝูง เนื่องจากศาสนาฮินดูเขาจะนับถือวัวศาสนาซิกเนี่ย จะนับถือวัวเขาว่าวัวเป็นเทพเจ้า เขาว่าเฉพาะในหางในหูในตัวนี่เทพเจ้าซ่อนอยู่ในเนื้อวัวนี่เยอะถ้าใครฆ่าวัวนี่ได้บาปบาปมากจะตกนรก ถ้าวัว เข้าไปในบ้านใครเนี่ย ถ้าวัวขี้ใส่หน้าบ้านนะโอ้ยกราบเลยโชคมาแล้วกราบขี้วัว เขาจะบอก เทพเจ้ามาขี่ใส่ให้ อืมเขาเคารพวัวเขางัวขนาดนั้นวัวเลยเยอะแต่เขาไม่นิยมกินวัวนะแต่วัวเยอะ นะพร้อมเพราะมันไม่มีหญ้ากินแต่ฆ่าก็ไม่กล้าฆ่าเลยมันกลัวกลัวบาป แต่เขาฆ่าแพะ ในครั้งเมื่อก่อนเขาฆ่าแพะ แพะมันร้องแบ๊แบ๊มันขอชีวิต เคยเห็นน้องเอาง่วเข้าไปเวลาจะขามันน้ำตามันไหล เห็นบ่ เนี่ยน้ำตามันไหล แพะก็ร้องเหมือนกันแบ๊แบ๊แบ๊ขอชีวิต อ่า เลยถามมาพวกท่านเอาแพะมาทำไมตั้งหลายตัวบอกโอ้ยเราจะทำบุญอุทิศให้ญาติตามธรรมเนียมของพราหมณ์ นะพระถามพระบิณฑบาตผ่านบ้านพราหมณ์ก็ถามแพะเมื่อก่อนไม่เห็นเอาแพะมาวันนี้ทำไมเอาแพะมาเยอะแท้ โอ้ยจะฆ่าแพะทำบุญให้ญาตินี่ เราเชื้อเชิญพราหมณ์นุ่งขาวห่มขาว พราหมณ์ของเขานุ่งขาวห่มขาวจะเข้ามากิน เราก็จะเลี้ยงญาติด้วยเพราะนั้นแพะตัวหนึ่งสองตัวไม่พอ พระภิกษุเหล่านั้นก็บิณฑบาตก็เก็บความคิดนี้ไว้ในใจไปถามพระพุทธเจ้าเอ๊ะฆ่าสัตว์ทำบุญได้บุญไหมน้อ อืมเพราะพราหมณ์เขาก็ได้รับคำตอบเลยไปถามว่า เห็นพราหมณ์ตระกูลหนึ่งเขาขนแพะดึงแพะมา ลากดึงแพะแพะก็ยักแย่ยักยันไม่จะเข้าไปสู่หลักฆ่าเนาะ มันดึงเดมัน ลากข้อมันไปมันก็ดึงถอยขึ้นกังจังกังจังจังสินะ นั่นบอก เคยเห็นบ่ล่ะ ง่วงเวลาถือไปดึงไปดึงมันก็จังจังกัน แม่นบ่ แต่มันก็แพ้แรง ตามพระพุทธเจ้า บอกว่า ถามพราหมณ์ตระกูลนั้นแล้วก็บอกเขาทำบุญอุทิศให้ญาติ ฆ่าสัตว์ทำบุญอย่างนั้นจะได้บุญไหมพระเจ้าค่ะ พระเจ้าปฏิเสธนะพระเจ้าว่าอย่าเลยภิกษุอย่าถามเราเลย เราระลึกชาติหนหลัง ได้ไปเห็นเราเนี่ยเคยเกิดในตระกูลพราหมณ์ ได้ฟังจากพ่อจากแม่ปู่ย่าตายาย ทำต่อๆกันมา รุ่นปู่รุ่นย่าพาเฮ็ดจังซี่มาต่อๆกันมา ปู่ตายพ่อแม่ปู่พ่อแม่ก็ทำบุญให้ปู่แบบนี้ย่าตายพ่อแม่ก็ทำบุญให้ปู่แบบนี้ ฆ่าสัตว์ สอนว่าลูก เรานี่ก็เป็นลูกของตระกูลพราหมณ์พอพ่อตายแม่ตายก็ทำแบบนี้ เพราะว่าประเพณีเด้แม่นบอก อ่าประเพณีแต่กี้แต่เก่าเด้ แม่นไหม ก็โบราณเขาพาทำอย่างเงี้ย ใช่ไหม ด้วยความเชื่อและเห็นผิดเป็นมิจฉาทิฏฐิว่าฆ่าสัตว์ทำบุญจะได้บุญ หวังว่าบุญนั้นจะถึงญาติผู้ตาย พอระลึกชาติหนหลังเนี่ยพอระลึกได้เนี่ยในชาตินั้นเราตถาคต ได้ถือเป็นอย่างนี้ และก็เป็นผู้ใหญ่ บ้านอื่นเมืองอื่นเขาจะมีการฆ่าสัตว์ก็มาปรึกษาเราเราเลยเป็นพราหมณ์ที่ทำตามธรรมเนียมอย่างนั้นสอนเขาทำอย่างนั้นต่อไป นะ พอตายไปตกนรก สองพันห้าร้อย ปีอยู่ในนรกอเวจีนะเดือดอยู่ใน สองพันห้าร้อย ปี พ้นกรรมจากนรกนั้นมาอีก มาเกิดเป็นแพะ ให้เขาลากไปทำบุญไปฆ่าเชือดคอ ในงานทำบุญ ห้าร้อยชาติติดต่อกันชดใช้กรรม ฆ่าสัตว์ทำบุญก็เลยไปเกิดเป็นสัตว์ถือขาทำบุญคือกัน ให้พวกที่มีความเห็นผิดได้ขาจังสั้นคือกัน ซ้ำแล้วซ้ำเล่าถึงห้าร้อยชาติ เนี่ยเพิ่นได้เผชิญมาแล้ว เพราะฉะนั้นการทำบุญพระเจ้าระวังเนื้อที่บริสุทธิ์มีอยู่นะ เห็นไหม เนื้อบริสุทธิ์ก็คือเขาฆ่าเพื่อเงินตามตลาดไปสั่งเอารถไปซื้อเอารถ เอาตับให้แน่เนี่ย เอาซีนตัวนี้ให้สักหาโลแม่นบอกเอาบริสังขานี่เนื้อบริสุทธิ์เนี่ย พวกเราก็ทำได้ เห็นไหมพระพุทธเจ้าเพิ่นบอกแล้ว ซึ่งพวกเราทั้งหลายที่อยากทำบุญให้ญาติก็บ่ยากเด้ นะอาจารย์ท่านบอก พระสารีบุตรมันทำบุญข้าวปั้นเดียวเองนี่เป็นข้าวติดกับใส่บาตรให้พระอนุรุทธะได้บุญมหาศาลเลย ผู้บริสุทธิ์ให้ทานผู้บริสุทธิ์บุญมหาศาล เราจะเป็นผู้บริสุทธิ์ก็ได้ แต่บริสุทธิ์ในศีลแต่ไม่ไม่บริสุทธิ์ด้วยจิต นะจิตใจยังไม่เป็นผู้บริสุทธิ์แต่ให้บริสุทธิ์ด้วยศีล เห็นไหมจึงควรละบาปซะก่อนแล้วค่อยบำเพ็ญบุญ แล้วก็ให้ทานด้วยของบริสุทธิ์ แล้วก็แสวงหาเนื้อนาที่บริสุทธิ์ ถ้าหาเนื้อนาบริสุทธิ์ไม่ได้พระเจ้าว่า พึงหาภิกษุให้ครบสี่ หรือจะมากกว่านั้นก็ได้ แล้วพึงตั้งปณิธานทานตั้งทานสมมุติว่ามีพระอริยะเป็นตัวแทนของอริยะนี่ที่รับอยู่สี่ประเภท คือโสดาบันสกทาคามีอนาคามีอรหันต์ มีสงฆ์สี่ประเภทนี้เป็นตัวแทนในการรับ แล้วเราเจาะจงถวายทานแก่สงฆ์ พระเจ้าว่าการให้ทานแก่สมมุติสงฆ์แม้ภิกษุนั้น จะเป็นผู้ทุศีล แต่ให้น้อมจิตว่าเป็นองค์แทนรับกับอริยะสี่ประเภทนี้เป็นตัวแทนรับ โดยตั้งไว้อย่างนี้เรียกว่าสังฆทานโดยการตั้งทานไว้ในสงฆ์ บุญนั้นก็ประมาณไม่ได้ เข้าใจบอก บ่แม่นเอาคุสี่หน่วยเด้บ่แม่นเอาคุหน่วยหนึ่งเป็นสังฆทานเด้ ทานน้ำก็ได้ข้าวก็ได้แต่ให้ภิกษุครบสี่ ให้เพิ่นแจกแบ่งกัน อาให้น้ำขวดหนึ่ง พระคุณเจ้าแบ่งกันเด้อผู้ขาบ่มีมีแค่นี้ล่ะ เข้าใจบอก แต่พระเจ้าใจถึงแน่ก็กล้วยสี่หน่วย ปั่นผู้ละหน่วยเด้อ เข้าใจบอก ใจดีใจถึงก็นั่นก็เอากล้วยหวีนึง เข้าใจบอก ใจถึงก็นั่นก็เขาหม้อแกงหม้อเข้าใจบอก ใจถึงอ่ะแต่ใจบ่ถึงปานใดอ่ะเขาองค์ละปั้นก็ได้ ฮะเข้าใจบ่ อ่าเอาเขาติด เนื้อแห้งบีบใส่น้ำกันเส้นหนึ่งถวายพระองค์นั้นอ่ะถวายกัน ขอถวายสงฆ์ไง ปันกันเด้อข้าน้อย <laughs> เขาผู้ละปั้น เป็นสังฆทาน ก็ได้บุญมากนะ ไม่ต้องถามทำน้อยได้มากไม่ต้องถามทำให้มากเลย แต่ถ้าเป็น อริยสงฆ์ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบท่านประพฤติตนจนกระทั่งเป็นอริยะ นะ ให้ทาน องค์เดียวสององค์ก็เป็นทานแก่อริยสงฆ์สมมุติสงฆ์กับอริยสงฆ์มันจึงต่างกันนะ นะอริยสงฆ์คือผู้ปฏิบัติได้แล้ว แต่มันไม่มีป้ายติดหน้าผากเหมือนสินค้า เข้าใจบอก ไม่มีป้ายติดแล้วอันนี้โสดาบันติดหน้าผากไว้สกทาคามีติดหน้าผากไว้อนาคามีอรหันต์ติดหน้าผากไว้มันบ่มีบอก เพราะนั้นเราจะต้องอาศัยภิกษุสี่รูป ถ้าในสี่รูปนั้น สี่รูปหรือคณะนั้นอาจจะเยอะขนาดไหนก็แล้วแต่นิมนต์มา ถ้าฟลุกว่าใน สี่รูปนั้นอาจมีโสดาบันอยู่ในนั้น มีสกทาคามีอนาคามีอรหันต์แทรกอยู่ในนั้น บุญก็มหาศาลเพิ่มขึ้นเข้าใจบอก ถ้าเผื่อมันฟลุกมีได้โอ้ลังเทือมันมีอยู่ในหันนี้จังไดล่ะ ถ้าบ่มีก็ได้อานิสงส์บุญมากเหมือนทานพระโสดาบันนะ นะพระเจ้าว่าทานพระโสดาบันบุญไม่มีประมาณ ทานสงฆ์ที่เป็นโคตรภูที่ไม่ทุที่ทุศีล ก็บุญอย่างไม่มีประมาณเหมือนกัน นี่แต่เขามีปัญญาในการรับมีปัญญาในการรู้จักคัดแยกในการทำบุญรู้มีปัญญาในการทำบุญ รู้จักสิ่งที่เป็นของรีบในขณะที่ทำบุญ เขาจะบอก การฆ่าสัตว์การดื่มสุราการมหรสพนี่เป็นของรีบ นะคือเขาวานเขาปลูกบ่วานละของรีบบ่เอาของรีบเข้ามาปน มันบ่งอกเข้าใจบ่ อ่าเอาแต่เขาดีๆมาใส่ นี่แต่เอาเฮ็ดจังซี่ง่ายๆได้นี่ปู่ย่าตายายญาติพี่น้องตายบ่ยากจัดอาหารแห้งซี่แต่ซุมื้อ เรียบร้อยเลยครับ วางอาหารบนโต๊ะ ในขณะที่กำลังประเคนอยู่กับยืน นั่งเก้าอี้พนมมืออธิษฐานเลยของทานที่ข้าพเจ้าได้ ทำด้วยศรัทธา ตั้งไว้บนโต๊ะนั่น จากฝีมือของเราที่ทำจากของเราที่มา บุญนี้จงถึงปู่ถึงย่าถึงตาถึงยาย ไม่ต้องพอรอให้พระยะถาแล้วหยาดน้ำไม่ต้องรอ บุญเกิดแล้วเนี่ยจัดตั้งบนโต๊ะ ไม่ต้องจัดงานใหญ่ไม่ต้องหมดเงินเป็นแสนไม่ต้องมีโคโยตี้เขาจะบอก เนี่ยอุทิศบุญได้เลยได้ทุกวัน วันนี้อุทิศบุญให้พ่อให้แม่เด้อ วันพรุ่งนี้ก็บอกว่า อ้าวเจ้าที่เจ้าทางอยู่ให้อยู่หน้ามื้อนี้ทำบุญเนี่ยเมื่อวานให้พ่อให้แม่แล้วมื้อนี้จะให้เจ้าเด้ พอจัดอาหารเรียบร้อยประเคนเรียบร้อยกับพระตักอยู่พนมมือสาธุบุญกุศลที่ทำวันนี้ ที่ตั้งบนโต๊ะที่พระสงฆ์กำลังทำบุญอยู่ที่ตักอยู่เนี่ย ขอบุญนั้นถึงพระภูมิเจ้าที่ที่นา วันถัดไป อ๋ออุทิศบุญให้ภูมิที่บ้านดีกว่าก็บอกเลยวันนี้จะยกบุญให้นะเมื่อวานให้ภูมิที่นาแล้ววันนี้ให้ภูมิที่สวน วันถัดไปให้ภูมิที่บ้าน วันถัดไปให้ย่าวันถัดไปให้ปู่วันถัดไปให้แม่ เข้าใจไหม อุทิศบุญให้ เนี่ยแจกอย่างเงี้ย มันเป็นเจาะจงเป็นคณะคณะไป ไม่ใช่ว่าทำบุญเมื่อไหร่ บุญนี้จงถึงปู่ถึงย่าถึงตาถึงยายถึงเจ้าภูมิเจ้าที่ อ่าคล้ายๆมีอาหารโตกหนึ่ง เอิดมาหมดทั้งหมดทั้งแม่งทั้ง มาลุ่มกินอยู่เนี่ย เข้าใจว่า มันมันหลายโพดมันจิญญาติกันเอามือละไฟเลยเข้าใจบอก เดือนหนึ่งก็ให้ มือนี้ให้ผู้นั้นมือนี้ให้ผู้นั้นนึกแจกให้ให้เทวดาก็ได้ หรืออธิษฐานให้กับ เทวดาที่บันดาลฟ้าบันดาลฝน นะบุญกุศลส่วนนี้ข้าพเจ้าขอยกให้ท่าน เข้าใจไหม ขอให้ฟ้าฝนที่นี่ตกต้องตามฤดูกาล เอาแต่ฝนเด้อบ่เอาพายุเด้อ เฮือนจะได้บ่ปิ้วสิไหมเข้าใจบอก
จ้ะ
อ่าอุทิศบุญให้ วันหลังก็อธิษฐานระลึกอย่างนี้ โอ้เราอยู่ได้ในผืนแผ่นดินไทยนี่ บูรพกษัตริย์ต้องถือดาบห้ำหัน เพื่อแย่งเอาแผ่นดินจนกระทั่งเป็นแผ่นดินที่เป็นแผ่นดินธรรม เป็นประดิษฐานตั้งพระพุทธศาสนาไว้ ให้เราได้มีไร่มีนาได้อยู่กินอย่างอุดมสมบูรณ์ บูรพกษัตริย์หรือว่าทหารหารเหล่านั้น สิ้นชีวิต ในผืนแผ่นดินนี้ สละเลือดเนื้อกว่าจะได้แผ่นดินให้เราได้อยู่อาศัย เห็นคุณของ บรรพบุรุษเหล่านั้น ขออุทิศบุญเหล่านี้ไปให้แก่กษัตริย์ ให้แก่ทหารหารที่ ได้รบราฆ่าฟันจนได้ผืนแผ่นดินไทยขึ้นมา อุทิศบุญให้ บรรพบุรุษที่เป็นนักรบ เหล่านั้นด้วยก็ได้เข้าใจบอก นึกถึงเขาแน่บ่มีผู้ใดนึกถึงจักเทือ นึกถึงนักรบ นึกถึงบรรพบุรุษ ชาวบ้านบางระจันชาวบ้านอะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่บอกว่านักรบ ที่เสียสละ ชีวิตและเลือดเนื้อเพื่อให้ได้ซึ่งแผ่นดินไทย ทั้งบุรพบุรพกษัตริย์เหล่านั้น จงได้ส่วนบุญจากก่อที่ข้าพเจ้าทำวันนี้ ขออุทิศบุญให้ท่าน เข้าใจบอก เหตุแน่ๆอุทิศบุญให้เขาทำไง